ก็ ที่แรกที่เราจะแวะก็คือ วัดพิกุลทองเนาะก็ อยู่สิงห์บุรี เดี๋ยวเราจะลงไปดูกันว่าที่วัดพิกุลทองพระรามหลวงเนี่ย มีอะไรน่าสนใจบ้างแล้วก็ที่แน่ๆที่เห็นก็คือนู่น ตลาด เดี๋ยวคงได้แวะซื้อของฝากกัน แวะซื้อของกลับไปกินแล้วเดี๋ยวก็ ตอนเข้ามาก็เห็นแล้วเนาะว่ามีพระพุทธรูปองค์ใหญ่ เดี๋ยวจะเราไปกราบไหว้กันนะครับ มันเป็นปลาอะไรอะครับ อ๋อ แล้วก็ ซื้อ ปลาย่างปลาตากแดดปลาแห้ง เอากลับไปทำ ต้มโค้ง โอเคเดี๋ยวเราจะไป ตรงนู้นกัน เนาะไปไหว้พระตรงนู้นกันต่อ ต่อไปวัดที่สอง ที่เรามาแวะกัน คือวัดไทร เดี๋ยววัดไทรจะมีอะไรเดี๋ยวพาไปดูแล้วกันนะครับ
ก็ เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับการมาเที่ยว ในครั้งนี้ก็แวะ อยู่2วัดเนาะแล้วก็ เป็นวัดพิกุล ก็อีกที่หนึ่งก็จะเป็นวัดไทรนะครับของจังหวัดสิงห์บุรีที่เราแวะกันแล้วก็แวะซื้อของกินของฝากกันกลับไป ทำกินที่บ้านแล้วก็คราวนี้เนี่ย เราก็เดินทางกันต่อเนาะจะไปนครสวรรค์ต่อคราวนี้เนี่ยระหว่างทางที่เราไปเรามาแวะกินข้าวเที่ยงที่ Friend Cafe กลางทุ่งเนาะก็พอดีว่าแบต ตัว <laughs> กล้องมันหมดก็เลย ได้แต่รูปถ่ายมาอย่างเดียวก็มาติดตามกันดูแล้วกันนะครับว่า จะสวยงามอะไรยังไงบ้างแล้วก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กันด้วยเนาะเดี๋ยวจะมาดูคลิปต่อไปว่า เราจะไปเที่ยวที่ไหนของนครสวรรค์บ้างก็มาคอยติดตามกันนะครับ